ค่ะมาอัปเดตหน้างานกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเช็คกันก่อน กรอบของวันนี้นะ มันอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ออยให้กรอบ สองห้า กับ หนึ่งห้า ใช่ไหมคะ หนึ่งห้า อ่ะ กรอบ หนึ่งห้า แล้วก็กรอบ สอง หนึ่ง เอ้ย สองห้า แล้วก็ หนึ่งห้า ใช่ไหม หนึ่งห้า หนึ่งห้า โอเค ตอนนี้ราคายังอยู่ในกรอบนะคะ แท่ง สี่ ชั่วโมงเนี่ย เหมือนมันจะเบรกกรอบ แต่ว่ามันยังเบรกกรอบไม่ได้ แต่ว่าในกรอบเนี้ยค่ะ มันดันเกิด พี เอ buy นะคะ แท่งนี้คือไส้หลังซิก ไส้หลังซิกเนี่ยมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ไส้หลังซิกอยู่ที่ราคา สามสามหนึ่งเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้ามันจะครบรอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดก็เป็น สามสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ สามสอง แล้วก็ สามพัน จุดอยู่ที่ สี่เจ็ด นะคะ อ่ะ ทีนี้ตอนนี้ราคามันยังไม่เบรกกรอบ แต่ว่าเราสามารถทดไว้ก่อนว่าเนี่ยคือ พี เอ buy และแท่งนี้คือไส้ เพราะฉะนั้นแท่งเนี้ยสามารถย้อนลงมาแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าเกิน หนึ่งเจ็ด โอเคไหม ทีนี้พอมันไม่เกิน หนึ่งเจ็ด เนี่ย เราก็สามารถรอให้มันเบรกกรอบแล้วก็ขึ้นไป ตอนนี้ที่มันย่อลงมันอาจจะย่อลงมาเพื่อทำไส้หรือว่าเก็บ body ของแท่งนี้ก็ได้ แล้วทีนี้ค่ะเรามาดูตรงนี้ จุดที่มันจะย่อลงได้เนี่ยอาจจะประมาณ สองศูนย์ ไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นกรอบกึ่งกลางใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะย่อลงมาที่ สองศูนย์ แล้วก็เด้งก็ได้นะคะ แล้วทีนี้อันนี้ time frame สี่ ชั่วโมงนะ ต่อไปไป time frame หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ time frame หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้เขาทำอะไรบ้าง ตอนนี้เขาทำ pattern W ใช่ไหม แล้วทีนี้เขา retest ยัง ถ้าเกิดว่า retest กรอบเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ retest เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องมีการลงมาแล้วก็อย่างนี้ขึ้นไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เกิด พี เอ buy นะ แต่ว่า พี เอ buy มัน มันแบบมีเงื่อนไขอะ เพราะว่ามันปิดเหนือใต้กรอบใช่ไหมคะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่ามันยังไม่สามารถเบรกกรอบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นในกรอบนี้ได้ก่อนนะ ทดไว้ว่ามันคือ พี เอ buy ใช่ไหม ถ้ามันลงมาแต่อย่าเกิน สิบเจ็ด เอ้ย หนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วเราค่อยหาจังหวะ buy ขึ้นไป หรือถ้ามันมา สองศูนย์ แล้วทุกคนสามารถเข้า buy ที่ สองศูนย์ เอส แอล หนึ่งเจ็ด ได้ เพราะว่าเรา เอส แอล ที่ปลายไส้ของแท่งไส้หลังซิกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอถึง สองศูนย์ แล้วรอ พี เอ buy แล้วรอย่อ buy ขึ้นไปนะคะ แล้วค่อยรอให้มันเบรกกรอบอีกทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาถึง สองศูนย์ แล้ว เอ็ม ห้า ปิดเหนือใต้กรอบ สองศูนย์ แปลว่ามันอาจจะลงมาจนถึง หนึ่งห้า แล้วก็เป็นการ sideway ในกรอบนี้เหมือนเดิมนะคะ